รู้สึกว่าอยากสวยวันนี้อ่ะหลายคนจะบอกว่านี่ทำแล้วหรอไม่เห็นเปลี่ยนเลยจริงๆแล้วพิมก็แค่อยากจะยกให้มันแบบดูสดชื่นขึ้น แต่ว่า ให้มันเป็นโครงหน้าเราเดิม ก็นอยเหมือนกันเหมือนแบบยังไม่รู้มันกลายเป็นนอยเพราะว่าเหมือนแบบทุกคนก็เหมือนรอดูว่าแบบไหนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพิมอยากดูดีวันนี้เลย พิมไม่อยากรอว่าแบบต้องเหี่ยวย้อยแล้วถึงไปทำ
เป็นไงบ้างก็สวย
ความสวยนี้
ชมมาสบตาด้วยสิ
เอา
จ้าเหรอ ไม่หลงกลพี่แหม่มยังไงเลยก็ถึง
ไม่ได้หลงกลจริงๆแล้วคือก็อย่างที่เคยคุยกับพี่ๆไปแล้วรอบที่แล้วว่าแบบตั้งใจจะไปทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าอยากสวยวันนี้อ่ะ
อ่า
ไม่อยากจะแบบ50-60แล้วค่อยทำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากทำให้เราดูดีในแบบตัวเองแต่ว่าดีขึ้น หลายคนจะบอกว่านี่ทำแล้วหรอไม่เห็นเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมคะ
จริงๆมันตัดในกระบวนการตัดสินใจนานไหมครับกว่าที่แบบ
ก็จริงๆก็คุยกับพี่แหม่มปรึกษามาเป็นปีแล้วค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้รับเคสรีวิว เป็นโรงพยาบาลที่แน่นอยู่แล้ว พิมพ์ต้องแบบใช้เส้นพี่แหม่ม
อ่า
เพื่อขอเขาไปทำที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็คือคิวยากมากอะไรอย่างเงี้ยก็จองคิวมาเป็นปีเหมือนกันค่ะ
ก่อนทำเครียดไหมพี่ว่าเราต้องแบบว่าต้องตรงไหนอะไรยังไง
ไม่เครียดเลย เพราะว่าตั้งใจแล้วก็รู้ว่า limit ของเราที่จะทำอ่ะคือทำแค่ไหนทำประมาณไหนก็เลยแบบไม่ได้กังวลอะไรอะค่ะ
อย่างพอตอนที่เข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วเราปรึกษาไงว่าอยากได้แบบไหนหรือว่าตรงไหนที่มีปัญหาที่ทำ
คือจริงๆลงไปนั่งปุ๊บอะไม่ต้องพูดอะไรเลย คุณหมอแบบถ้าโชว์ บอกเราทันที
จิ้มเลยจิ้มเลย
จิ้มเลยว่าต้องทำอะไรแล้วก็เหมือนกับที่เราอยากทำทุกอย่าง ก็คือจริงๆแล้วพิมก็แค่อยากจะยกให้มันแบบดูสดชื่นขึ้น แต่ว่า ให้มันเป็นโครงหน้าเราเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง character เดิมแต่ว่าแค่ยกให้มันดู
เหมือนเดิม
fresh
ใช่แค่นั้นเอง
อันนี้ย้อนเวลาไปกี่ปี
ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าเหมือน <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกเราก็ยังคุยกับแม่ทุกวันว่านี่แม่นี่มันดีแล้วใช่ไหมนี่คือมันทำแล้วมันโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็คุณหมอบอกแล้วว่ารอให้3 เดือนถึง6 เดือน ตอนนี้มันก็ยังเพิ่ง2 เดือนอยู่
อย่างว่าตอนทำมันต้องใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงในการทำ
โอ้พิมพ์เข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่ เช้าออกมาก็มืดเลยเหมือนกันนะคะ5-6 ชั่วโมงอยู่นะคะ
จริงๆมันทำอะไรบ้างคือมันยกดึง
ใช่มานี่มันจะทำให้ดู
มันทำอะไรบ้างเลย
ก็ยกช่วงนี้ก็ยกช่วงข้างล่างตรงนี้ เก็บคอนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ค่ะ คือไม่ได้ทำเยอะทำผิว
เจ็บมั้ย
3-4 วันแรกก็เอาเรื่องอยู่ค่ะ ระบมกินข้าวไม่ได้พูดได้แค่นี้เหมือนอย่างที่พิมพ์ลงรีวิวไปอ่ะคือมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอหลังจาก4 วันก็คือแบบดีขึ้นเลยทานได้เดินเล่นได้ปกติค่ะ
พูดถึงความมั่นใจตอนนี้เรากลับมาแบบนี้สดใสกว่าเดิมแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็นอยเหมือนกันเหมือนแบบยังไม่รู้มันกลายเป็นนอยเพราะว่าเหมือนแบบทุกคนก็เหมือนรอดูว่าแบบไหนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าหน่อยกับคำที่แบบว่าไหนไหน แต่ทำมาแล้ว
ไหนทำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนไม่ได้เจอพิมพ์นาน ไม่รู้ว่าพิมพ์แก่ไปเยอะแค่ไหน
อุ้ย แม่
ก็จริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันทำไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้ทำจากตอนที่เราอายุ60พิมพ์อยากทำวันนี้เพราะพิมพ์อยากดูดีตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าดูดีขึ้นก็นิดนึงก็ดีใจแล้วอะ
จริงๆมันลดความนอยตรงนี้ไงบ้างที่หลายคนทักบอกว่าทำแล้วเหรอ
ก็บอกทุกคนว่าทำแล้ว
แล้วเรา ที่หนูดูตอนนี้อ่ะไม่ได้โกหก ที่พี่ดูเด็ก
ดู fresh ขึ้น fresh
จริงเหรอคะ ใช่ไหม ถือว่าพิมรู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนในวัยเราอะ ร้อยไหมหรืออะไรมันอาจจะเอาไม่อยู่
การต่าง
หัตถการต่างๆอาจจะเอาไม่อยู่แล้วก็คือแบบเจ็บทีเดียวไปเลยแล้วก็แบบอยู่อีกสัก5 ปี 10 ปีอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบดีอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างพอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางเราส่องกระจกแล้วเราบอกกับตัวเองยังไงบ้างฉันสวยแล้วฉันเด็กแล้ว
ทำแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวรอให้มันเข้าที่สัก3-6 เดือนอย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้ยิ้มก็ยังแบบไม่สุดเลยค่ะยังรู้สึกว่ายิ้มไม่ค่อยสุด
พอทำเสร็จคุณหมอเขาว่ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
คุณหมอว่ายังไงบ้างพอทำเสร็จแล้ว
ก็มีคุยกับคุณหมอบ้างก็ส่งรูปให้ดูอัปเดตคุณหมอว่ารอเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ต้องระวังอะไรไหมหลังพอทำแล้วตั้งแต่ทำ
ไม่ต้องระวังเลยแล้วก็ไม่ต้องกลับมากินยาไม่ต้องกลับมาพันหน้าไม่มีอะไรเลยคุณหมอแค่ให้รอเวลาอย่างเดียวอะค่ะ
แต่คุณพิมรู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าด้วยอายุแค่เนี้ยแล้วหน้ามันยังไม่ได้แบบว่าตีนกามาแต่ทำไมถึงรีบ
อย่างที่พิมพ์บอกว่าพิมพ์อยากดูดีวันนี้เลยพิมพ์ไม่อยากรอว่าแบบต้องเหี่ยวย้อยแล้วถึงไปทำแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์อยากยืดเวลาของพิมพ์ตอนนี้ อยากแบบจาก45ไปถึงสัก55อะไรอย่างนี้
อ๋อชะลอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบในอีก10 ปีเราจะยังร่างกายเราพร้อมจะทำไหมหรืออะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือพิมพ์พร้อมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสวยมันรอไม่ได้จริงนะ
ใช่ไหมคะ
แต่คุณพิมรู้สึกไงหลายคนก็มองว่าตั้งแต่เราเข้าวงการมาเขาก็บอกเราหน้าเด็กมาตลอด
ใช่ไงอย่างที่ทุกคนบอกว่าพอทุกคนติดว่าแบบเราหน้าเด็กแล้วทุกคนก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพอเอารูป before after มาคือพิมพ์ก็หย่อนตามวัยเหมือนคนอื่นแต่จริงๆเล่นละครก็เป็นแม่เป็นอะไรถูกป่ะ ฉะนั้นคือวันนี้เราก็เหมือนแค่อยากจะเป็นแม่ที่สดชื่นขึ้นไม่ได้บอกว่าอยากจะกลับไปเล่นบทเด็ก
ทำไมแกที่คุณพิมสะเทือนใจตรงไหนที่เขาบอกว่าแก่ที่เรารู้สึกว่าอุ้ยฉันแก่แล้วเหรอฉันถึงทำ
เราก็รู้ตัวเองไหมเราก็รู้ตัวเองว่าตรงนี้เราเริ่มหย่อนแล้วว่าแฮะแก้มก็เริ่มห้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบ ฮึบทุกวันส่องกระจกใครไม่ทำบ้างเราก็ต้องแบบว่า
อึ๊บเอาหน่อย
อ๋อลองดีกระชับหน้าทุกวันอย่างเงี้ย
ลองดูสิเอ้ยมันดีขึ้นนี่นาก็เลยคิดว่าหมอน่าจะช่วยได้
แล้วตอนนี้ส่องกระจกเห็นหรือยัง
ตอนนี้ก็คือแค่รอให้มันหายระบมหายเจ็บหายเข้าที่อะค่ะ
ให้6 เดือน
ให้มันสัก3-6 เดือนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราอยากจะสตาร์ทหน้านี้ไว้ตลอด สตาร์ทความเป็นพิมพ์ซาซ่า
ในความเป็นจริงมันก็ทำไม่ได้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยแต่ว่าเราก็ยื้อที่สุดเท่าที่เรายื้อได้ใช่ไหมคะ
ในความคิดของเรา อันนี้คือ
แล้ว
ที่แล้วพี่พิมมีแผนอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่แล้ว
พี่แหม่มมีแนะนำอะไรแบบ
ไม่พี่แหม่มไม่ได้เป็นพี่แหม่มนี่คือแบบ ให้เราค่อยๆด้วยซ้ำคือตอนแรกพิมพ์แบบว่าแม่งั้นทำตาเติมตรงนั้นด้วยพี่แหม่มบอกหยุดพออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แหม่มจะคอยปรามเราเพราะเขาผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ความต้องการเรา
อะไรนะคะ ราคาเนี่ยต้องอยากให้คุยกับโรงพยาบาลเคส by เคสไม่เหมือนกันใช่
อันนี้พี่พิมพ์ออกเองหรือว่า
คุยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลนี้เขาไม่ได้รับทั่วไปค่ะไม่ใช่ว่าใครจะไปเดินไปขอรีวิวเขาให้ต้องส่งเคสไปให้คุณหมอดูก่อนหรือว่าอาจจะต้องมีแบบ ใช้เส้นบ้างโดยพี่แหม่มวิชุดาก็ช่วยจริงๆค่ะ
ตอนแรกเห็นพี่แหม่มจะแบบ hard sell
ไม่เลย โนไม่เลยพี่แหม่มแบบพอแล้วแค่นี้
อันนี้แสดงว่าเป็นการทำใหม่ใหญ่ที่สุดสำหรับหน้าเราเลย
สำหรับหน้าใช่ครั้งแรกค่ะ
ถ้า สมมติในอนาคตถ้ามัน55 ถึง 60เรามีวางแผนไหมว่า
อุ้ย
สมมติความคิดว่า
ในชีวิตคนเรามันคงทำไม่ได้หลายครั้งมั้งคะพิมพ์ว่าเดี๋ยวรอให้แบบถึงวันนั้นก่อนแล้วค่อยว่ากัน
แต่วันนี้มันไม่เกิดว่าจะความรักตอนเด็ก
ไม่เขิน
คือไม่ได้ชิงช้างแต่ตอนเด็กได้เลยเหมือนเดิม
เวอร์ ก็อย่างที่บอกว่ายังเป็นบทคุณแม่แต่ว่าเป็นคุณแม่ที่สดชื่นขึ้นนิดนึงค่ะ
แม่วัยใส
ใช่ใช่ใช่
ใส่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ